สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สี่สิบเก้า บาทสติกเกอร์นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสติกเกอร์ติดสินค้าเป็นหลักเลยนะคะสำหรับหน้าเพจอ่าหน้า YouTube ของเรานะคะรวมถึงหน้าเพจใน Facebook ด้วยนะคะสำหรับใครที่ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับสติกเกอร์ของเรามาโดยตลอดนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นำมาแชร์ให้กับคุณลูกค้าละกันนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเหลือเกินก็ถามกันมาอ่าน่าจะเป็นคำถามอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าการที่เราจะทำไฟล์สติกเกอร์เนี่ยอออกแบบออกแบบสติกเกอร์เนี่ย การที่เราจะใส่สีพื้นหลังสีดำเนี่ย ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วควรจะใส่ตัวหนังสือสีอะไรดีถึงจะพอจะมองเห็นถ้าพิมพ์ในระบบ inkjet ความละเอียดสูงแบบนี้นะคะ ก็เป็น คิดว่าเป็นอ่าการแชร์ข้อมูลให้กับคุณลูกค้าแล้วกัน แล้วก็มีตัวอย่างรีวิวนะคะ ที่ลูกค้ามาปริ้นแล้วก็ได้ใส่สีลงสีเนี่ยลูกค้าจะได้เห็นภาพมากขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ย ในส่วนของจุดรายละเอียดตรงนี้เนี่ยลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะ มองมองภาพไม่ออกว่าถ้าเป็นพื้นหลังดำแล้วตัวอักษรสีขาวเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่าอ่าเราอยากให้อ่าดูรีวิวคลิปนี้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ยังเป็นการอ่าแนะนำนะคะในเรื่องของการลงสีนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าจะทำไฟล์ art เป็นสีดำนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะวันนี้เรากลับมาที่เรื่องของตัว ลายแบบ template นะคะ ทุกครั้งนะคะในคลิปนะคะ จะจะเรียนแจ้งลูกค้าทุกท่านนะคะ ว่าตอนนี้ทางร้านเราเนี่ยจะงดรับงานออกแบบ นะคะ เพื่อที่จะมุ่งเน้นเรื่องของการออกแบบ template นะคะ เป็นลาย template แบบนี้นะคะ เพื่อต้องการลดงบให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่เพิ่งจะเริ่มทำหรือบางบางบางท่านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะเพิ่งกำลังเริ่มทำธุรกิจออนไลน์นะคะ แล้วอยากจะขายสินค้า แล้วก็ไม่รู้ว่าแนวโน้มเนี่ยการขายจะเป็นยังไง ยอดขายจะดีหรือเปล่า อาจจะต้องพึ่งในส่วนของการทำไฟล์แบบที่แบบราคาแบบไม่แพงนะคะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าราคาค่าบริการทำไฟล์ สี่สิบเก้า บาทของเราเนี่ยในการแก้ไขข้อความอย่างเดียวเนี่ยซึ่งเราเนี่ยจะออกแบบรูปแบบ template design ให้เลือกกว่า สามร้อย สามร้อย กว่าลายแบบเลยนะตอนนี้ลูกค้าก็ต้องเลือกแล้วก็มา mix กับสินค้าลูกค้าค่ะว่าลูกค้าจะชอบลายไหนนะคะ ก็ในส่วนนี้ก็เป็นอ่าเป็นการทำให้ลูกค้าเนี่ยช่วยประหยัดต้นทุนในการทำสติ๊กเกอร์ด้วยนะคะ ส่วนการเริ่มปริ้นนะคะ เลือกใช้ template แล้วเนี่ยในการสั่งปริ้นก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่ง ตารางเมตรนะคะ หนึ่ง ตารางเมตร ก็จะมีโปรแต่ละเดือนแต่รวมแล้วเนี่ยจะอยู่ใน rate ไม่เกินอ่าเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาทแน่นอนนะคะ ราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะอ่าโอเค งั้นกลับมาที่เรื่องวันนี้กันดีกว่านะคะ ในส่วนของอ่าการทำ art นะคะ การทำ artwork ของตัวเองเนี่ยในส่วนการทำดีไซน์บางท่านเนี่ย ออกแบบมาเองด้วยนะคะ บางท่านออกแบบมาเอง แล้วก็อ่าอาจจะด้วยความที่เวลาเราดีไซน์ค่ะใน artwork เราจะมองเห็นภาพในส่วนของการปริ้นออกมาเป็น output แบบที่เห็นอยู่เนี้ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะคนคนละแบบ เพราะว่าถ้าเราเราออกแบบอยู่นะคะแล้วอยู่บนหน้าจอที่เรา artwork เนี่ยเราจะเห็นงานชัดมากเลยนะคะ เหมือนเรา zoom in เข้าไปแล้วเราดีไซน์จัดวางองค์ประกอบแล้วเราใส่ detail ในส่วนของสีสันจุดต่างๆเนี่ยออกมาเนี่ยเราจะเห็นชัดแล้วก็แบบสวยอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แต่วันนี้ที่อยากจะแชร์คืออ่า เราพูดถึงเรื่องการปริ้นนะคะ การปริ้นออกมาในระบบ Inkjet ความละเอียดสูงนะคะ ซึ่งเป็นระบบน้ำหมึกอย่างที่แจ้งในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเป็นการลงน้ำหมึกลงบนพื้นผิวสติ๊กเกอร์ พี วี ซี เท่านั้นนะคะ ตัวระบบ Inkjet ความละเอียดสูงเนี่ยจะใช้เป็นที่ร้านนะคะ พูดถึงกรณีที่ร้านนะ จะใช้เป็นเนื้อสติ๊กเกอร์พลาสติก พี วี ซี เท่านั้นนะคะ เพื่อมุ่งเน้นในเรื่องของการกันน้ำเป็นหลักเลยกันแดดกันน้ำนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่า แช่เข้าไปอยู่ในถังน้ำแข็งแล้วเนี่ยมันจะหลุดลอกออกมาไหมนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ในส่วนของการดีไซน์นะคะ มีมี มีคำแนะนำจากจากจากทางร้านนะคะว่า เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยดูภาพสามอ่าสาม artwork นี้นะคะที่ที่อ่าอยู่ในคลิปวันนี้นะคะ ตัวอย่างอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นลาย template ของที่ร้านเลยนะทุกลายเลยเนี่ยลายที่หนึ่งลายที่สองลายที่สามนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสั่งปริ้นไปจริงนะคะ แปะไปจริงนะคะก็คือแต่ละท่านเนี่ยเราก็เลยเอามารวบรวมให้กับคุณลูกค้า ซึ่งในนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้พื้นหลังเทพื้นหลังสีดำนะคะ แล้วดูซิว่าการเทพื้นหลังสีดำนะคะ ถ้าปริ้นถ้าปริ้นออกมาในระบบ inkjet แบบนี้นะคะ ควรจะลงสีอะไรถึงจะเห็นตัวหนังสือได้ชัดหน่อยนะคะ อ่ามาดูแบบที่หนึ่งเลยค่ะลายแบบที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งลายแบบ template ของเราที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะ การลงพื้นสีดำนะคะ สังเกตดูไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่มีการใช้ตัวอักษรสีขาวนะคะ จะสังเกตได้ว่าเราจะพยายามที่จะเน้นค่อนข้างใหญ่นะคะ ยืดขยายตัวข้อความให้ใหญ่ขึ้นนะคะอย่างชื่อร้านอย่างเงี้ยกัสซ่านะคะจะใหญ่ แล้วก็เบอร์โทรถ้าเล็กเนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของกรอบเข้ามาช่วย detail ตรงนี้เป็น back back background ให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้เบอร์โทรเนี่ยเด่นขึ้นนะคะ สังเกตดูได้ ถ้าข้อความประมาณสองบรรทัดแบบนี้นะคะปริ้นด้วยขนาดมาตรฐาน สามจุดห้า เซนเห็นแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะชัดเลย นะคะ องค์ประกอบตรงนี้นะคะ อยากให้ลูกค้าโฟกัสนิดนึงนะคะว่า ในส่วนนี้เนี่ยดูที่ข้อความด้วยนะคะว่าเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางท่านบางทีอัด ออกแบบมาเองแล้วจัดวางเนี่ยตัวหนังสือเล็กมากเลยเบอร์โทรคือปริ้นออกมายังไงก็จะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นการปริ้นด้วยน้ำหมึกนะคะ ลงพิกเซลไปมันจะจุดๆๆเนี่ยมันจะละเอียดไม่พอนะคะ ก็มาดูในส่วนของลายแบบที่สองกันค่ะลายแบบที่สองนะคะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่า ตัวหนังสือสีขาวเหมือนเดิมนะคะ เมื่อไหร่ที่ใช้พื้นหลังสีดำตัวหนังสือสีขาวกับสีเหลืองจะเกิดขึ้นทันทีนะคะ ในส่วนของอว่าจะเห็นหรือเปล่า ถ้าใหญ่พออะค่ะ หมายถึงว่าถ้าตัวข้อความเนี่ยมันยืดใหญ่พอเนี่ยมันปริ้นออกมามันก็มองเห็นนะในขนาด สามจุดห้า เซนขนาดมาตรฐานสติ๊กเกอร์ของเรานะคะอันนี้คือเป็นการแชร์ข้อมูลนะคะ ส่วนสีแดงเห็นไหมคะ เราจะใช้ตัว background เข้ามาช่วยอีกนะคะ เพื่อจะทำให้อ่านหนังสือตัวหนังสือง่ายขึ้นนะคะ เวลาทำ artwork ต้องต้องให้รายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจในระบบของการปริ้นออกมาในระบบ inkjet แบบนี้นะคะ เพราะว่าแต่ถ้าปริ้นแบบเป็นระบบโรงพิมพ์ที่เป็นระบบ offset ยังไงเนี่ยตัวอักษรเขาเล็กยังไงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะปริ้นออกมาได้คมชัดนะ แต่นี่คือเป็นระบบน้ำหมึกนะอีกเป็นระบบ inkjet ความละเอียดสูงนะคะ เป็นน้ำหมึกก็อาจจะขอให้ลูกค้าเนี่ยใส่รายละเอียดตรงนี้เพิ่มให้เราอีกนิดนึงเนาะ ส่วนแบบที่สามนะคะ เห็นไหมคะว่าก็ใช้ตัวอักษรสีขาวกับสีเหลืองซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าปริ้นออกมาก็คือมองพอมองเห็นเลย เนี่ยค่ะ แต่ถ้าจะให้ชัดเลยคือตัวอักษรเนี่ยต้องต้องใหญ่นะคะ เพื่อที่จะรองรับนะคะ รองรับ ลักษณะการจัดวางของเรา สมมติเราแปะบน Product แล้วเนี่ยบนบนกระปุกหรือกล่องเนี่ยแล้วเราแปะไปปุ๊บเนี่ยคือสายตาเราเนี่ยก็มองเห็นตัวหนังสือก่อน อันนี้ก็เป็นเป็น choice แรกเลยที่ที่เราจะแนะนำลูกค้า เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะว่าประโยชน์ของการทำสติ๊กเกอร์ก็ต้องการที่จะ แปะให้น่ารัก แต่ว่าก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยสร้างความจดจำด้วย ก็อยากจะให้มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการ ขยายข้อความให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนะคะ บางท่านเล็กเกินไปก็อาจจะลำบากในการอ่านด้วยนะคะ ถามว่าสามอ่า สามจุดห้า เซนค่ะมาตรฐานเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็มีทั้งกระปุกน้ำพริกนี่รองรับได้หมดเลยนะ กล่องขนมอย่างที่เห็นนะคะ รวมถึงนี่เลยแก้วน้ำบางคนถาม จริงๆถามว่าเล็กเกินไปไหมก็จะเล็กก็ไม่เล็กจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่นะคะ ลูกค้าเพราะว่าก็รองรับเป็นขนาดมาตรฐานอย่างที่บอก และอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อหารเป็นต้นทุนเนี่ยจะหยุดแค่ดวงละหนึ่งบาท สิบสตางค์ซึ่งลูกค้าเนี่ย สามารถที่จะรับต้นทุนนี้ได้เพราะว่าไหนจะมีค่าในส่วนของแก้วแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆอีกนะคะ ก็พยายามที่จะ เอาง่ายๆแอดมินพยายามที่จะแนะนำเป็น สามจุดห้า เซน ซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ถ้าสอบถามกันไปนะคะ ก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ อีกหนึ่งเรื่อง detail นะคะ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการทำทำไฟล์ ปริ้นสติ๊กเกอร์ ทางเราเนี่ยคิดว่าน่าจะมีรายละเอียดตรงนี้ให้กับคุณลูกค้าบ้าง เพราะว่าบางท่านอาจออกแบบมาแล้วเนี่ย บางทีอย่างที่บอกค่ะ คือมองภาพไม่ออกว่าตอนปริ้นออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในวันนี้ที่อยากจะแชร์ข้อมูลตรงนี้ให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็ เห็นท่านใดที่กำลังนั่งออกแบบอยู่นะคะ แล้วก็หรือกำลังเลือกลาย template ของเราเราอยู่ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนสีพื้นหลังในลาย template สมมติว่าชอบลายนี้แต่ว่าลายมันเป็นสีชมพู อยากจะเปลี่ยนเป็นโทนสีดำอย่างเงี้ยก็ทำได้นะในราคา สี่สิบเก้า บาท ในราคา สี่สิบเก้า บาทในลาย template เราเนี่ยเราจะแก้ไขข้อความพร้อมกับเปลี่ยนสีพื้นหลังให้นะ ให้ด้วยนะในราคา สี่สิบเก้า บาทนะ ลูกค้าก็สามารถทำได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในส่วนของอ่าการลงรายลงรายละเอียดสีพื้นหลังกับข้อความนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะบอกว่างั้นเดี๋ยวให้ทางร้านเนี่ยช่วยจัดวางและเปลี่ยนสีให้ด้วยนะว่าสีไหนจะโดดเด่นอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเรื่องที่อ่าลูกค้าก็อาจจะให้เราเป็นคนดำเนินการตรงนั้นนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกหนึ่งคลิปในวันนี้ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจอาจจะดูอ่าซบเซาไปนิดนึงเนาะลูกค้าก็ทำมาค้าขายกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านอ่ามียอดขายอ่าพออ่ายอดขายที่ลูกค้าแบบตั้งเป้าไว้นะคะ แล้วก็สำหรับทุกท่านที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างน้อยก็ได้ ลองทำในสิ่งที่ไม่ได้ทำเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ